สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะทางกลุ่มของดิฉันจะพาเพื่อนๆชาวนิเทศเปไปเที่ยวกันนะคะ ซึ่งในการร่วมทริปกันครั้งนี้ ก็มีดิฉันมาย Phinnapha เพชรศิริค่ะ
ดิฉันอัษฎาภรณ์ ศรีธาตุค่ะ
ดิฉันวรวีวิวาค่ะ
และช่างภาพของเรานะคะ
สวัสดีครับณัฐพล เพชรสุพงศ์ครับ
อ่ะพี่เขาจะมาเป็นช่างกล้องให้กับเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่า เออ เราจะเห็นกันแค่สามคน แล้วส่วนพี่เขาจะมาโผล่อีกทีตอนท้ายรายการค่ะ
ค่ะ
เออ วันนี้เรามี เราจะไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะไมค์
ที่แรกที่เราจะไปนะคะก็คือวัดแสนสุขหรือที่เรียกกันว่าวังแสนสุขนะคะ ซึ่งความโดดเด่นและความสำคัญของวัดนี้ก็จะมีสถาปัตยกรรมและรูปปั้นต่างๆมากมายเลยค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นดินแดนนรกดินแดนสวรรค์เป็นต้นค่ะ แล้วก็ภายในวัดนะคะยังจะมีกิจกรรมให้ทำอีกมากมายค่ะ อย่างเช่นให้อาหารปลาและอื่นๆอีกมากมายค่ะ ส่วนที่ที่สองคืออะไรคะวรวี
อ่ะคือตำหนักสมเด็จเจ้าดารารัศมีนะคะ เป็นพระราชชายาในรัชกาลที่ห้าของเราเนี่ยเองค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าในนั้นเขามีอะไรบ้างคะ แต่ที่รู้คือมีรอยพระพุทธบาทค่ะ วันนี้เราจะไปสักการะรอยพระพุทธบาทนี้กันค่ะ แต่วันนี้เราจะไปที่ เอ่อ วัดแสนสุขกันก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็ติดตามชมได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไปกันเลย
Let's go.
Moving forward, using all my breath, making love to you.
เอาแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาถึงวัดแสนสุขกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายกว่าๆได้แล้วค่ะ การเดินทางมายังไงคะ
ก็ถ้าเดินทางโดยรถส่วนตัวก็จะมาประมาณห้านาทีนะคะแต่ถ้า
อืม อันนี้คือออกจากหน้ามอ
แต่ถ้ารถโดยสารประจำทางก็สิบนาทีค่ะ
ก็เราถึงหน้าวัดแสนสุขนะคะ ก็ตามคติที่ว่า เออสวนพุทธเมืองสวรรค์แดนนรกนะคะ ที่อำเภอแสนสุขจังหวัดชลบุรี ก็อยากรู้ว่ามีอะไรกันบ้างก็ต้องไปดูแต่ตอนแรกว่าจะเออมาทำบุญมาเลี้ยงพระเช้าพระเพลนะคะ แต่คือว่า นี่ก็มาถึง
ไม่ทัน
แต่ไม่บ่ายแล้ว
ตอนบ่ายกว่าแล้วก็เลย
ค่ะ
ไม่ทันแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินอะไรกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันในวัดว่ามีอะไรบ้างตามเลยค่ะ
พาไปเดินชมกันค่ะ
เรียนหนังสือเก้าใหม่ดูก่อน ใครพูดมา
เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็เข้ามาถึงแดนนรกกันแล้วนะคะ ตามป้ายเลยค่ะ แล้วก็
ตรงนี้มีเอ่อพระประจำวันนะคะ
พระประจำวันเกิดอยู่
เดี๋ยวเราไปไหว้พระ
ค่ะ
นะคะ
ประจำวันกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวข้างในมีอะไรต่อก็ตามมาด้วยค่ะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึง ได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร ผ่านถูกใจไม่ร้างรา นำคำลือเลือไปทั่วทั้ง
Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm trying.
Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard.
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
และตรงนี้นะคะก็คือเปรตค่ะ หรือที่เรียกกันว่าเปรตเงินเปรตทองนะคะ แล้วส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณนรกค่ะ
อืมน่ากลัวเนาะ
ญาโน
ซึ่งจะบอกว่าใครทำผิดอะไร
ทรมา น กายแดงชา
แล้ว จะไปอยู่ในนรกแล้วจะเป็นลักษณะยังไง
นกงจักลา
อันนี้ทำลายป่าสงวน
น ลางกรด
ทำลายป่าสงวนหน้าเป็นช้างแต่ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันยังไง ส่วนอันนี้เป็นกระทะทองแดงจ้ะ
อ๋อแดงทุกวัน
อ่านว่าเป็น
ปวดแปลบแสบเจ็บสุดทน
ตรงนั้นจะเป็นพญายมนะคะ
บนกบา
ส่วนการทำความผิดตามศีลห้าหรือว่าการทำความผิดต่างๆ
ล
จะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ
จิตโหยหา รักเคยปอง
ส่วนนี้เป็นอ่าปล่อยนกปล่อยปลาที่นี่ก็มีนกปล่อย
ค่ะเขามีให้ปล่อยนกนะคะ เผื่ออยากเผื่อเราอยากจะทำบุญกัน
Oh, oh. Just shoot for the stars. If it feels right, and aim for my heart. If you feel like it, take me away and make it okay. I swear I'll behave. You wanted control, so we waited. I put on a show. Now I'm naked. You say I'm a kid. My ego.
Is bad. I don't give a shit. And it goes like this. Take me by the tongue and I'll know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. Maybe it's hard when you feel like you're broken and scarred. Nothing feels right, but when you're with me, I'll make you believe that I've got the key. Oh, so get in the car. We can ride.
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าพิพิธภัณฑ์อะไรคะ
พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสอง
พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติศาสตร์
พรรษาค่ะ
มหาราชค่ะ
หรืออีกอย่างคือพิพิธภัณฑ์ของเจ้าดารารัศมีค่ะ อยากรู้ว่าข้างในเป็นอะไรก็ต้องตามมาค่ะ
ติดตามชมค่ะ
ข้างใน
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในพิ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 ธภัณฑ์แล้วนะคะ นี่ก็คือป้ายทางไปตึกมหาราชค่ะ ซึ่งข้างในจะมีตึกมหาราชและตึกราชินีนะคะ ภายในมีบรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตึกแดงนะคะ ตอนแรกเราอยู่ที่เอ่อตึกขาวเป็นของอาชื่ออะไรเขาเรียกอะไรนะ
ขาว ค่ะ
ตึกราชา
เจ้าดารารัศมีค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นของตึกของเจ้าดารารัศมีของจริง แต่คือเรามาช้าไปหน่อยปิดไปแล้วก็เลยได้ดูแค่บริเวณรอบๆ
ค่ะ ชื่อเต็มๆก็คือตึกตึกราชินีค่ะ
ตึกราชินี โอเคค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศาลเจ้าแม่เอ่อหินเขานะคะ ก็อยู่ตรงเยื้องๆกับกับตึกแดงและตึกขาวนะ ก็ส่วนมากคนเขาก็จะมาสักการะบูชากันก็เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขสบายใจอะไรประมาณนี้
ค่ะ เป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในอ่างศิลาเลยค่ะ แล้วเรา
สามารถ
เราเชิญไปชมบรรยากาศรอบๆเลยค่ะ
โอเคเท้าได้ตรงๆเย้แล้วแล้วก็มาถึงจุดที่จะต้องจบทริปนี้แล้วนะคะ ก็วันนี้เราไปไหนกันมาบ้างนะไมค์
วัดแสนสุขค่ะ เป็นยังไงคะวี
อืม ก็สนุกดีนะ ก็มีนรกมีแดนสวรรค์ รู้กับพวกบาปบุญคุณโทษต่างๆแล้วเราก็เอ่อได้ไป
อืม
ปล่อยนกปล่อยนกแล้วก็ให้อาหารเต่า
อาหารปลา
อาหารนกอาหารปลาปลานี่ก็ตัวใหญ่มากตัวใหญ่เท่าคนเลยอ่ะ
ใช่
น่าจะ
ก็แล้วก็มีไปโยนเหรียญขึ้นเขาเรียกคืออะไรอ่ะ
หัว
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 ขึ้นหัวเต่า
เต่าค่ะ
เต่าสิ
แล้วก็อธิษฐานแต่คือพวกเราทำไม่ได้เลยสักคน แล้วคราวนี้เราก็มาต่อที่เอ่อตึกแดงตึกขาว
ใช่ เป็นยังไงบ้างคะขวัญ
พระตำหนักของเจ้าดารารัศมีเป็นไงเอ่ย
โอ้เสียงเดียวมาไม่ทันเวลาเสียดายมาก
เออใช่เรามาไม่ทันมันก็เลย
ได้แต่วิวรอบๆไป
ตึกเขาปิดไปก่อนอืม
ตึกไปก่อน
แต่บรรยากาศ
ก็
บรรยากาศโอมาก
ก็ค่อนข้างดีมากค่ะ
อืมดีก็โอกาสหน้ายังไงก็ขอเชิญมาเที่ยวที่พระตำหนัก
ค่ะ
อืม
ขาวพระตำหนักแดงนะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้ค่ะเราก็มาปิดท้ายกันที่ศาลเจ้าแม่หินเขานะคะซึ่งเป็นศาลที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยค่ะ
เรามา โอเคเอามาถามความรู้สึกกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะวีความรู้สึกในการเที่ยวทริปนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีนะคะก็แปลกตาไปอีกแบบแต่คือประทับใจที่นี่มากๆพระตำหนักแดงพระตำหนักขาวเนี่ยจ้ะก็เป็นเป็นไอดอลของของตัวเองอยู่แล้วเป็นไฮไลท์
เป็นไฮไลท์เลยใช่ไหม
ไฮไลท์เลย
อยู่แล้วอืม
อืมแล้วขวัญล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกสนุก แต่ง่วงมากเพลียแดดอากาศกำลังดีมากแล้ว
<laughs>
ค่ะ
มาล่ะ
โอเค
ก็รู้สึกสนุกดีค่ะแต่ว่าแดดค่อนข้างร้อนไปนิดนึงเสียตรงนี้อย่างเดียวค่ะ
อ่ะขอเชิญช่างกล้องค่ะ
ขอเชิญตากล้องค่ะ รู้สึกไงบ้างคะ
ตรงนี้ลมเย็นมากครับ ชื่นร้อนมาก สนุกดีครับ
ชิวๆโอเค
ชิลมาก
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณวัดแสนสุข ขอขอบคุณ
ขอบคุณ พระตำหนัก
ตึกแดงพระตำหนักแดง
ค่ะ
แดงตึกขาว
พระตำหนักขาว ขอขอบคุณ
แล้วก็รถของแม่นะคะที่คอยไปรับไปส่งทุกสถานที่เลยค่ะ
โอเคถ้ายังไงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
โอเค